อ่า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ชาวแสงแห่งรักทุกท่านนะคะ อ่า วันนี้นะคะ น้องแซนดี้ก็จะมานำสมาธิเพื่อเปิดขุมทรัพย์นะคะ ความมั่งคั่ง ความโชคดี ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาหายใจเพื่อปรับคลื่นความถี่นะคะ เพื่อขับเอาพลังงานลบออกก่อนนะคะ ค่ะ เราจะเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ หายใจเข้าทางจมูกเบาๆ หายใจออกทางปาก ให้จินตนาการเอาควันสีดำ พลังงานที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อกายจิตวิญญาณของเราออกทั้งหมด เราจะมาทำพร้อมกันสามรอบนะคะ ค่ะ หายใจเข้าทางจมูกเบาๆ หายใจออกทางปาก ให้จินตนาการเอาควันสีดำ พลังงานกรรม พลังงานที่ตกค้าง ความเครียด ความทุกข์ ความกังวลใจต่างๆออกให้หมดค่ะ หายใจเข้าทางจมูกเบาๆ หายใจออกทางปาก ให้จินตนาการเห็นควันสีดำ พลังงานกรรม พลังงานตกค้าง ความเครียด ความทุกข์ ความกังวลใจต่างๆ ออกไปให้หมดค่ะ หายใจเข้าทางจมูกเบาๆ หายใจออกทางปาก ให้จินตนาการเอาควันสีดำ พลังงานกรรม พลังงานตกค้าง ความเครียด ความทุกข์ ความกังวลใจต่างๆออกไปให้ทั้งหมดค่ะ ขณะนี้เราไม่เหลือพลังงานลบใดๆที่เกิดขึ้น หรือตกค้างอยู่ในร่างกายของเราต่อไปแล้วนะคะ เราจะกล่าวพร้อมกันให้ทุกท่าน โน้มจิตตาม ในนามความเป็นหนึ่งเดียวของจักรวาล ดิฉัน ยินยอมให้ขบวนการสร้างสรรค์ การทำงานด้วยจิตขั้นสูง ในความเป็นไปได้ รับโชคดี มั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ ไม่มีประมาณ และความเป็นไปได้นี้ สำเร็จ เสร็จสิ้นทุกขบวนการ สมบูรณ์ และกำลังเกิดขึ้นจริง ในเวลานี้ เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านผ่อนคลายตัวเอง เตรียมน้ำดื่มไว้ใกล้ๆ อาจจะนั่งนอน หรือกิริยาบถใดที่ผ่อนคลาย ก็แล้วแต่ ตามที่สะดวกนะคะ ให้อยู่ในท่าที่เราคิดว่าเราสบาย ถ้าจะหลับก็หลับไปได้เลยค่ะ ระหว่างหลับขบวนการทางจิตยังทำงานอยู่นะคะ หายใจเข้า ช้าๆ เบาๆ หายใจออกผ่อนคลาย สบาย สบาย วันนี้เราจะรับความโชคดี ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ไปพร้อมๆกัน เราจะมาหายใจ สี่แปดสี่ กันสามรอบค่ะ หายใจเข้า กลั้นหายใจ หายใจออก ช้าๆ เบาๆ หายใจเข้า กลั้นหายใจ หายใจออก ช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้า กลั้นหายใจ หายใจออก เบาสบาย ผ่อนคลาย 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 สบาย สบาย ให้ทุกท่านรับรู้ความมืดอันไร้ขีดจำกัด ค่อยๆผ่อนลมหายใจเข้า ช้าๆ เบาๆ สบาย สบาย ดำดิ่ง ลึกลงไป ดำดิ่ง ลึก ลึก ลงไป ดำดิ่ง ลึก ลึก ลงไป รับรู้พลัง ความทรงพลังอันยิ่งใหญ่ ที่เป็นไปได้ในอนาคต ตอนนี้เรากำลังจูนคลื่นความถี่ frequency คลื่นความถี่สู่ความมั่งคั่ง ความโชคดี อุดมสมบูรณ์ที่เป็นไปได้ เราจะยกจิต ด้วยพลังมวลรวม ออกนอกม่านพราง โลกมายา ค่อยๆถอยออกไป ด้วยสนามมวลรวมอันทรงพลัง เรากำลังจูนสู่อนาคตของตนเองของความเป็นไปได้ในอนาคต เราจะส่งสัญญาณออกไป และทุกๆสัญญาณจะได้รับการตอบรับจากสนามพลังมวลรวม พวกเขาจะตามหาเรา และทุกอย่างจะร้อยเรียงให้เราได้ตามสมความปรารถนา หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ต่อไปนี้ให้เราเห็นภาพ เราค่อยๆเดินผ่านเข้าไปยังประตูโชคลาภ ซึ่งเป็นประตูโพร์ทัลของเรา ให้ทุกคนเห็นเลข เก้า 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 เราเห็นตัวเองอยู่ภายในอย่างชัดเจน เห็นตัวเองแต่งกายในชุด แบบ สี สไตล์ที่เราชื่นชอบ ได้กลิ่นน้ำหอมที่เราใช้อยู่เป็นประจำ อย่างชัดเจน เราได้ยินเสียงหัวเราะเบิกบานใจ คำพูดที่งดงามมีเมตตา ล้วนเต็มไปด้วยความสุข ผู้คนต่างแสดงความชื่นชมยินดีกับเราที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต เรื่องการงาน การเงิน ความรัก เมื่อเรามาที่สวนดอกไม้ มีทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม สัตว์เลี้ยงที่เรารัก ให้เราเห็นภาพที่เราต้องการด้วยรายละเอียดต่างๆ เช่น กลิ่น สี บุคลิกลักษณะ อัตลักษณ์พิเศษ เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ยานพาหนะ และอื่นๆ ที่เราปรารถนา เราจะอยู่กับภาพนั้นสักครู่เป็นเวลา สองนาทีค่ะ ทันใดนั้น ก็มีแสงสีขาวประกายเพชร ระยิบระยับจากซอส ลงมาที่จักระเจ็ด พีเนียลแกน กลางกระหม่อม และแสงสีเขียวใสมรกต จากแม่ไกรอา จากปลายเท้าขึ้นมา พบกันตรงกลางใจ โถงอดามเมนทีน ณ ตรงที่นี้ สว่างวาบไปทั่วร่างกาย ความโชคดี มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ บังเกิดขึ้นในทันที เงินทุกสกุล เครื่องเพชร อัญมณี ทองคำ คริสตัล แร่ของมีค่าต่างๆ ประเมินประมาณค่าไม่ได้ ต่างหลั่งไหลถาโถม ตกลงมาจากฟากฟ้าไม่ขาดสาย มีมากมายน่าตื่นตาตื่นใจที่สุด ให้เรานึกถึง กลิ่นของเงิน รายละเอียดต่างๆ สี ขนาด แล้วนำบัญชีเงินฝากธนาคาร ทุกบัญชีของเรากางมันออกมา กางมันออกมา รองรับความมั่งคั่ง โชคดี สู่บัญชีธนาคาร ให้ทุกๆท่านนึกถึงเลขที่บัญชีธนาคาร ชื่อนามสกุลของตัวเอง บัตรประชาชน และรายละเอียดต่างๆ บัตร เอ ที เอ็ม ตู้เซฟ เพื่อรองรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ หีบสมบัติ บรรจุทองคำแท่ง สมบัติที่มีค่ามากมาย บ้านที่ดิน โฉนด ผืนป่าธรรมชาติที่งดงาม อาหารการกิน ของโปรด พืชพันธุ์ธัญญาหารมีอยู่มากมาย มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ทำให้เบิกบานใจสุดขีด ทำให้เราหัวเราะออกมาอย่างสุดเสียง หัวใจเต้นแรง สั่นสะเทือน สั่นสะเทือน สั่นสะเทือนภายในทุกอนูเซลล์ สิ่งต่างๆได้บังเกิดขึ้นแล้ว เราทุกคนได้เป็นผู้ที่โชคดี มั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ให้ทุกท่านเห็นเลข เก้า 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 แล้วค่อยๆรู้สึกตัว ลืมตาขึ้นมา ช้าๆ ช้าๆ ยินดีกับทุกท่านด้วยค่ะ ขณะนี้เราทุกคนก็ได้รับความมั่งคั่ง และก็ความโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ ประมาณไม่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณซอสกอด พี่ๆชาวฟ้า พี่ๆ Master Being ทุกดวงดาว Archangel ทุกท่านที่มาหนุนเสริม และพลังมวลรวม พี่ๆชาวแสงแห่งรักทุกท่าน ที่มาร่วมทำสมาธิในวันนี้ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ